จ้ะซื้อฟางมาให้มันกินหน่อยซื้อฟางมาให้กินหน่อยเดี๋ยวลากอันนี้ออกก่อนนะพี่น้องนะ เออ เอออ้าวมาถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา ได้กินแล้วได้กินแล้ว แป๊บหนึ่ง อ้าว
เอานี่แหละเข้าไปน่ะ
เอาอะไร
เอานี่แหละใส่ย่าให้มัน
อ๋อใส่หญ้าให้มันกิน
อะไรเปเหรอ
เออ
เอากระบะใช่ไหม
เออเอาย่าเอากะละมังนั่นแหละให้ย่า
อ๋อกะละมัง
โอ้ พระเจ้าแม่ตก
เออเอากระบังกระบะ
กระบะปูน
โอ้
เป
ยมืออาชีพ
เออ โอ
อาชีพไหน
้
พี่แอนตั้งให้หน่อย
ไม่รู้
มา
เก่งแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
บุญรอดบุญเหลือ
เขาบอกว่าอย่าไปดูหลังนะมันจะ
โอ้ยมาแล้ว
ไปไอ้พี่แอนมันจะอย่างนี้
เออ ฮะ เออ เออ
ทีนี้ก็นอนกินแล้
เอ อไม่เป็นไร
ว
ไม่อยากเป็นงัว
เฮ้ย
อยากกิน
โอ้ยหนอ
ย่าจะได้หาข้าวให้กินทั้งมื้อ
เดี๋ยว
นะคะ
ทั้งมื้อ
เราต้องเดินหลีกมาตรงนี้
ฝนมาเต็มคันนะคะทุก
ค่อยของมัน
เดี๋ยวเราต้อง
คนเพื่อ
ดำเนี่ย
บุญรอดเราอย่านะบุญรอดนะ
บุญรอดและบุญเหลือ
อะไรเหรอ โป๊ะทำอะไร
โอ้ยข
เดี๋ยว
กางเกง
ยะของกินเด้
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
โป๊ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ทำอะไรกางเกงย่าบอกอ่ะ
อ้าว
ค่อยซิ่งแล้วค่ะญาติซิ่งเนาะ
เอา ยกไม่ไหวพี่น้อง
นี่นะคะเราคนมาเต็มคันนะคะเดี๋ยวเราจะ
ยกกระบะไม่ไหวมาช่วยหน่อยจ้าเพื่อน
ไป ขนหญ้าลงนะคะทุกคน
ตายหาแล้วย่าอย่าเลยย่าอย่าเลย
เป็นไงเป็นไง
เอ้า มันจะไม่มาตรงนี้แล้ว
วันนี้งานของเราก็คือยังอยู่
อ๋อรู้แล้ว
ยกไม่ไหวจ้า
กับสองแม่ลูกนี้นะคะทุกคน ฝากดูกดไลค์ให้ด้วยนะคะไปลุยกัน
เอาพี่น้อง
เอาความออกไปก่อน สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ไปหา
อยู่ไหน
ไปไหนไปไหน
หาฟางมาแล้วนะคะ เราก็ช่วยกันขนลงนะคะ
เอานั้นโกยไหมนี่
เอา คนเดียวก็ได้
นี่นะ
ทั้งวันเนาะ
เออ
เป็นหิน
หญ้าเราทำไมมันหนัก
อืม
โอ้ใส่เก่งเลยทุกคน
ฝนตกทั้งวันนะคะเราก็ขนฟางมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หอมดอกกุหลาบ
หอมย่าหอมย่า ย่าย่าจะตีเรา หอมฟางลงย่ากับชาวบ้านก็
เอ อ
ขนลงก่อน
เอา
ขอย่าลงก่อน
ย่ายก
นี่ลงมอมอนี่เลย
ฟางเอาลงไว้ข้างๆนี่
ย่าอย่าเลย
เออเอาลงไว้ตีนเจ้าละ
เอา
เอาไว้ข้างในบ่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เออไว้ในหันนะ
โมเมนต์ไว้เอาไว้ข้างๆนั้นน่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อไปตากฝนมันจะเดือ
เอา
เอามันมีตาฝนแล้วนี่
นี่วาง
เอา
วางลง
เออเอา
อ้าวดืดจะตายแล้วของวางลง
ต้องแกะไหม
เดี๋ยววางก่อนวางก่อนจังแกะเดี๋ยวใจเย็นมันจะหิวแล้ว
มันยอมให้แกะแล้ว
มันดึงกินเองมันดึงกินเอง
เดี๋ยว
เชือกนั้นเราเชือกกะละมังเนี่ยมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันดึง
มันหิว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินเองมันดึงกิน
มันหิว
นี่เอา
เอง
เอามีดเอามีดเอามีดมาแกะ
ลง
เอายามันเอายา
แน่
เอาเคี้ยวเคี้ยวให้มันก่อน
มัน
ตรงไหนมีพี่แอน
มามีดไง
อ๋อนี่
ไม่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 
มีด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดเอาหญ้าให้มันกินก่อน
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ เอาถอยถอยถอย เออวางเออเอา
เอาให้มันได้ยาอยู่กินเองมันดึงกินเอง
ให้มันกินตรงเขียวก่อน
รอทางนู้นก่อนรอทางนู้นก่อน
อ๋อ
ไม่ให้มันดึงกินเอง
เออ เออ
จะดึงทีละนิดละนิดเหรอ
เออมันจะดึงกินทีละนิดไม่ต้องไปควักมันเนาะมันเสีย
โอ้ เดี๋ยวขอออกก่อนได้งั้นขอออกตรงนี้ก่อนนะ
ถ้าเฮา
เออเอา
เอาละ
ถ้าเฮาคว้างนี่มันเราเอาไปเรียกนะ
ใจเย็นๆเราก็เรียนรู้ไป
เออ
เอา
แผนกเลี้ยงวัวใหม่ฮะ
โอ้
เอาไปเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปทีละขั้น
ไอ้นี่คือ
เราเป็นเด็ก
ตอนนะจ๊ะ
ไอ้นี่ค่อยเรียนรู้
เลี้ยงวัวมา
เรียนรู้เนาะ
เออ
เราเป็นเด็กเลี้ยง
เอา
นี่
วัว
เอามีทั้งสดทั้งแห้ง
แอน
ทั้งสดทั้งแห้ง
โอ้ได้กินอาหารเอาลงนี่ก็ได้เออ
อาหารญี่ปุ่น
นั่นละ
เดี๋ยว
โอเคทางนี้
เดี๋ยวเราค่อยดึงกินเลย
เออ เอา
โอ้
มันจะดึง
หุบลงมา
ได้ กินแล้วได้กินแล้ว
ตุ๊ มันจะดึงกินไหวไหม
ไหว
ว่ามันดึงกินไม่ได้เราก็เก็บแล้ว
มันถอดเอาถอดมันยังละทอดเอา
มันทอด
มันทีละนิดทีละนิดมันก็กิน
กินนะลูกกินแม่แม่แล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอ้ามันบอกว่าโอ้กล้องเยอะไม่กล้ากิน
นี่อะไรกินมันจะมัน
กินแล้วกินแล้ว
มีกระดาษเขียวข้างทางเหรอ
เราก็เอาลงแล้วนะคะทุกคน
บุญรอดนะคะขอบคุณนะคะ
ขอสบ้า
บุญรอด
เดี๋ยว
บุญรอดกับแม่บุญเหลือได้กินแล้ว
เรากำลังตัดหญ้าแล้ว
เออ
เนี่ยค่ะได้กินแล้วนะคะ
เขากำลังตัดหญ้าก็เลยบอกขอหน่อยก็เลยว่างี้
ย่าก็เลยบอกว่าขอหน่อยนะ
นิดก็ห่อขึ้นด้วยทั้งนิดทั้งประดาหลังหลังบ้าน
เอาไม่กวาด เอาไม่กวาดมากวาดให้มันกินดูค่อยว่า
ลองเอาให้มันกินดู
เอาขึ้นไปกินดู
โอ้ยอาหารปลาเปลือง
โอ้คนทหารปาดเปลือง อย่าให้คน
เอ
โอ้อร่อย
ภาษา
อทีนี้ก็สุขสบายแล้ว
อร่อยเลย อร่อยอร่อยเลยพี่น้อง
กินเลย
เออ
ไหน
ไป
เขาก็ใส่เพื่อนหัวเขาคือเดียวเขาก็
เออ
เออ
เดียว
อันนี้ เดี๋ยว
อุ้ยกินคำใหญ่เลยนี่
เสียดายเสียดาย
เออ
เสียดายคนบอกว่าหญ้าสดๆหวานมาก
เดี๋ยวนะคะ
อ้าว
สุมไฟเข้าก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าเป่าลง
เดี๋ยว
พลทหารปัดเปลืองอย่าเพิ่งลง
เอาเหรอ
พลทหารอย่าเพิ่งลงเพราะว่าต้องไปกวาดก่อนนะ
เราต้องเนาะ
ต้องไปกวาดก่อน
อากาศมันหนาว
นี่ค่ะ ก็ ฟางมาแล้วนะคะอ๋อเกลือเกลือให้เขาเลียใส่มือบอก
ไม่
อ๋อใส่ยังไงย่าใส่ไงโอ้ ใส่แบบนี้เลยโรยเกลืออย่างนี้เลย
ใส่แบบนี้ โรยเกลือแล้วมันก็เค็มๆมันก็กิน
อุ้ย เราต้องมาเรียนรู้ไว้นะอินทิราเขาโรยเกลือแบบนี้เลย
เอาโรยแบบนี้เลยบอก
แบบนี้จริงๆเหรอย่า
เออแบบนี้แหละ
เหรอ
จริงบอก
เออ
ไม่ย่าอยากรู้ความหมายของการใส่เกลือค่ะ
มันเค็มแล้วมันกิน
อ๋อ
เกลือ
ชอบความเค็ม
หรือว่าควายหรืองัวมันชอบกินเกลือ
เอาเหรอ
มันจะอร่อยมาก
นั่งคุยกันอินทิราเอ๊ะทำไม ย่าไปซื้อเกลือด้วยเปล่าเพราะว่ามันต้องมีเกลือนะแล้วเกลือเนี้ยเขาช่วยประโยชน์อะไร
กระปุกเดียว
กับวัว
มันมีประโยชน์
อ้าวย่ามา
มันมีประโยชน์
ย่ามา
มันอะไรนะป้าดา
กินเกลือแล้วมันอ้วน
มันอ้วน
อ๋อกินเกลือแล้วมันอ้วนสรุปแล้วเราได้
จ้า
คำตอบแล้วนะคะ
แล้วคนกินเกลืออ้วนไหม
เออวัวควายเนี่ยกินเกลือแล้วมันอ้วน
กินเกลืออ้วนคนไม่อ้วนมีแต่
จอย
ขี้ไม่เหลือง
แต่ถ้าคนกินนะมันเหลืองนะ
ขี้ไม่เหลือง
โอ้ ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้ว
เออ
แต่ว่ามันยังโปรยๆอยู่ไปไม่ได้ ต้อง เนี่ยค่ะ นะ
เราเก็บปุ๋ยก่อนนะ
อ่ะ อ้าวก็มีข่าวดีค่ะเอาข่าวดีเด้อข่าวดี
จ้า
เอาดี
มาข่าวดีมา
อะไรจ๊ะ
มาตักขี้งัวคนละก้อน
นะมาตั้งมา
ข่าวดีว่า
ข่าวดี
จากขี้วัวคนละก้อนหรอกปาดเปลืองบอก
ข่าวดีจาก FC ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ว่า
นะ
นะ
มอบของขวัญให้กับคุณบุญเหลือกับคุณบุญรอด
งัว อ๋อ
เหรอ
มอบของขวัญ
เหรอขวัญ
ของขวัญคืออะไรติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ให้ไปซื้อ ภาชนะใส่น้ำใหม่ ให้เขามีใหม่สองแม่ลูก
อ๋อ อ๋
เออ
แล้วก็ให้ไปซื้อฟางยามที่แบบขาดแคลน
อ อ๋
เออ
งบ 1,000 บาทค่ะ
อ โอ
เออ
ขอบคุณมากเลยนะค
้ดีใจบุญ
ไอ้นี่ยาซื้อ
ะ
ขอบคุณค่
มาเท่าไหร่ยา
ค่ะ
ะฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
นะ
อะไรเหรอ 100
ไอ้
<laughs> แล้วก็แอนก็บอก FC ว่า
ก็ซื้อเรื่อย
เออ
ค่อยๆซื้อ
ๆ
เออ
ไม่ได้ซื้อทั้งหมด
โอเค
อืม
คืออย่างเช่นวันนี้ย่าซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไร
อืม
นะเดี๋ยวเราก็ ถ้าหมดเราก็ทยอยซื้อไปจนกว่าจะหมดงบนั้น
ความจริงอ่ะมันต้องมีแบบนี้อันหนึ่งเนาะเอาใส่น้ำไว้ใส่
เราจะไม่สั่งมาเดี๋ยวมันเปียกมันไม่
ก็ซื้อเลยนี่วันนี้ก็
นี่
มันไม่มีโกดังเก็บของ
วันนี้ก็ซื้อเลย
มัน
วันนี้ก็ประเดิมเลยนี่ก็เอาตังค์แทนย่าไป
อ่ะ
เออ
เพราะว่าวันนี้ไม่มีเจ้าภาพนะ
อันนี้ย่าซื้อไปหมด101
เออ
เดี๋ยวให้ย่าไป101เดี๋ยวพอหมดปุ๊บเดี๋ยวเราไปซื้อคือเราจะไม่ใช้ซื้อทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวมัน ไม่สดแล้วไม่มีที่เก็บ แกก็บอกว่าโอเคตามนั้นนะ
นี
วันนี้ไม่มี่เจ้าภาพซื้อไปเลย
จ้ะ ใช่
กินเลยนะคะ
เพราะว่ามันก็ไม่กี่ก้อนเนาะแต่เห็นมาทางนี้นี่
มีผู้ใหญ่ ใจบุญให้มาแล้วนะ
ไปซื้อทางตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเลยไปทางนี้
ซื้อ 100 แล้วซื้อมาซื้อ100อันนี้นะแล้วก็
เพราะว่าเดี๋ยว
ถ้าเราอยากได้ก็สั่งเอา
ส่วนที่ใส่น้ำเอาเป็นครุใช่ไหม
ฮะ
เอาเป็นครุ
เอาแบบเลือกประดา
เอาแบบไหน
เสื้อน้ำให้นะ
ที่ใช้น้ำไม่งัวกินนะ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
ก็เป็นถังนั่นละถังที่หิ้วได้นั่นละ
อะ ถังหิ้วถังเหมือนถังสีหรือถังใหญ่กว่าสี
โอ้ถัง
เพราะว่าเขาจะได้เป็นแม่ลูกกันไปให้ของใหม่เขา
อืม
เอาแบบถังใหญ่แบบโซ่เลยบอก
รถเขาอย่าง
ความจริงอ่ะ
แบบถังนั้นบอก
ต้องเอาไว้อย่างนี้เนาะให้ตักแบบเอาน้ำเทไว้หรือจูงเขามากินหรือจะหิ้วเขาไปกินเพราะเขาอยู่ในนานะ
หรือว่าเป็นกะละมัง หรือว่าเอาเป็นกะละมังไหมมันจะได้คอมันจะได้ไม่ติดตรงนี้มันเนาะเอาเป็นกะละมังวะ เนาะเพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อเป็นกะละมัง
แล้วแต่
เออกะละมังก็ได้
นั่นแหละนะเดี๋ยวเราจัดให้นะคะ FC นะ
กะละมังแล้วก็เป็นชุด
อันนี้ย่าก็ไปซื้อมาแล้ว
กระมังไว้แล้วก็ต่อสายยางเวลาเราจะกินน้ำเราก็ค่อยดึงเชือกลงมา
เพราะว่ามันไม่ติดเวลามันไม่ไปติดจมูกมันตรงมันก้มไง เนาะ
โอ
เอารูปห้น่อยโอ้ยเขากำลังกินเขาจะกำลังอร่อยอ่ะโอเค
กินคำโตเลย กินคำโตเลย
มาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะผู้ใหญ่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ใจดีนะคะขอบคุ
ผู้ใหญ่ใจดี
ะ
ณ
ด้วยนะแล้วก็อ่ะเนื้อเอายา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
มามา
ยาโอ้
ไปละ
นะ
เออ
เอาเลยเอาเลย
นี่นะ เดี๋ยว
<laughs>
นะวันนี้เราก็อยู่กัน5ช่องนะคะ นอกนั้นก็ไปธุระเนาะ ส่วนแอดมินแอนก็กลับเดินทางกลับแล้วนะเดี๋ยวก็วันศุกร์หน้าก็มาใหม่เหมือนเดิม
ยังไม่ได้กลับเขาไปมุกดาหาร
อ๋อ อ๋อไปมุกเอาแล้วไป
แล้วกลับมานี่อีกไหมเย็นนี้
กันทุกคนไหม
กลับมาอีกไหม
ไม่ได้กลับมา
ได้
ฮะ
ไม่ได้กลับมาแต่เขาไปมุกดาหารแต่นี่เขายังไม่กลับกกอกเขากลับอยู่มุก
อ๋อไม่หมายถึงว่าเดินทางกลับแล้ว
จ้า
จ้า
แล้วเรานี่แหละ
นะ อ่ะ
เพราะว่าเรายังอยู่ด้วยกัน
อ่ะเราก็
อ้าว
มาขอสร้างภาพกับคุณบุญมีโอ้คุณบุญเหลือ
ได้แล้วอ่ะ บุญเหลือ บุญเหลือ
บุญรอด
บุญรอด
บุญเหลือกับบุญเหลือ
อ่ะสำหรับคลิปนี้
บุญเหลือบุญรอด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะขอบคุณมากค่ะฝากดูคลิปให้น้อยอย่างน้อย
ขอบคุณค่ะ 5 นาทีค่ะ
5 นาที
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอ้ยวันนี้
เดินเข้าเหมือนวงคอนเสิร์ตเลยนั่น
เราก็สบายแล้วค่ะ
ฝนจะตกแดดจะออกก็ไม่เป็นไรค่ะย่ามี
อันนั้นเรามาพูด ตอนแค่นี้สวัสดีค่ะ กะลาไป
ยา
แล้ว
นึ่งข้าวให้โตแล้วบ่ะ
มีแล้วฝนจะตกแดดจะออกก็ไม่เป็นไร
ฟางก็